บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตบ้าน ขนาด6คูณ9เมตร หลังนี้ลูกค้าสั่งยกสูง 1 เมตรค่ะ ทางร้านได้ทำการบากเสาไว้รอเรียบร้อยแล้ว พร้อมสำหรับการยกสูงค่ะ หลังนี้ลูกค้าสั่งบากทางขึ้นบันได เข้าไปในตัวบ้าน เป็นเซตบันได 5 ขั้น ติดตั้งให้ไม่เกินชายหลังคาตัวบ้านค่ะ ห้องโถงขนาด3คูณ4เมตร อยู่ตรงกลาง ระหว่างห้องนอน2ห้อง ระเบียงหน้าบ้าน จะมีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆ เอาไว้ใช้งาน ช่องตรงนี้ทำเป็นผนังไม้ระแนง ห้องนอนที่ 1 ขนาด3คูณ4เมตร ผนังภายในจะกรุด้วยดูรา ห้องนอนที่ 2 ขนาด3คูณ4เมตร เช่นเดียวกัน ผนังภายในกรุด้วยดูรา พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ built-in ได้สบายเลย หลังคาบ้านหลังนี้จะเป็นหลังคาทรงจั่วใหญ่ มุงหลังคาด้วยกระเบื้องลอนคู่ SCG ค่ะ หลังนี้มีห้องน้ำในตัว ขนาด3คูณ2เมตร ลูกค้าไม่รับโครงสร้างด้านล่าง ลูกค้าจะทำโครงสร้างปูนขึ้นมาเอง ให้ทางร้านกั้นห้องทำเป็นบล็อกเอาไว้ให้ ไม้ที่ใช้ในการสร้างเป็นงานไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมดที่ทางร้านนำมาแปรรูปใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้จัดส่งที่อำเภอศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รอติดตามชมตอนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เลย จะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆค่ะ สามารถเข้ามาชมบ้านจริงที่หน้าร้านได้ตลอดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ร้านเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ